ยืมดาบฆ่าคน เป็นหนึ่งใน สามสิบหก กลยุทธ์ ที่มีชื่อเสียงของจีนซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุคสามก๊กเท่านั้น แต่เป็นหลักการทางยุทธศาสตร์ที่สามารถนำไปใช้ได้ในการทหาร การเมืองและธุรกิจ หลักการ การกำจัดศัตรูที่แข็งแกร่งหรือสร้างความเสียหายต่อเป้าหมาย โดยที่ฝ่ายเราไม่ต้องลงมือเองโดยตรงหรือใช้กำลังของตนเองให้น้อยที่สุด แต่จะยืมกำลังอำนาจหรืออิทธิพลของบุคคลที่สามหรือฝ่ายอื่นมาเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายแทน วัตถุประสงค์เพื่อรักษากำลังของตนเอง หลีกเลี่ยงการสูญเสียกำลังพลและทรัพยากรของตนเองจากการปะทะโดยตรงกับศัตรูที่แข็งแกร่ง เพิ่มความน่าเชื่อถือ หากศัตรูถูกทำลายโดยบุคคลที่สามจะทำให้ฝ่ายเราไม่ถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายหรือถูกตำหนิโดยตรง แก้ปัญหาที่ทำเองไม่ได้ ใช้เพื่อกำจัดศัตรูที่เราไม่สะดวกใจที่จะลงมือเอง หรือศัตรูที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่เราจะรับมือได้ในสถานการณ์นั้นๆ หัวใจสำคัญ ต้องทำอย่างแนบเนียนโดยการสร้างสถานการณ์หรือหลอกล่อให้ ดาบ ผู้ที่เรายืมกำลังมา มีความขัดแย้งกับ คน ศัตรูของเราด้วยความสมัครใจหรือด้วยความเข้าใจผิดของพวกเขาเอง ตัวอย่างจากสามก๊ก จิวยี่หลอกโจโฉให้ประหารแม่ทัพเรือ โจโฉยกทัพเรือใหญ่ลงใต้เพื่อตีง่อก๊กของซุนกวน แต่แม่ทัพของโจโฉไม่ชำนาญการรบทางน้ำ โจโฉจึงดึงตัวชำออและเตียวอุ่น ซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพเรือของเล่าเปียว เจ้าเมืองเกงจิ๋ว มารับผิดชอบ จิวยี่ทราบว่าสองคนนี้เป็นภัยใหญ่หลวง เพราะถ้าปล่อยไว้โจโฉจะมีแม่ทัพเรือที่เก่งกาจ จิวยี่จึงวางแผนหลอกใช้เจียวก้านซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโจโฉและเป็นสหายเก่าของจิวยี่ให้เข้ามาสืบราชการ จิวยี่แซงทำเป็นต้อนรับเจียวก้านอย่างดี และวางจดหมายปลอมไว้บนโต๊ะในค่ายอย่างจงใจซึ่งเนื้อหาในจดหมายระบุว่าชัวมอและเตียวอุ่นกำลังจะนำทัพ มาสวามิภักดิ์ต่อจิวยี่ เจียวก้านเข้าใจผิดคิดว่าตนเองได้หลักฐานสำคัญจึงขโมยจดหมายไปมอบให้โจโฉ โจโฉหลงกลด้วยความระแวงเป็นพื้นฐาน และเชื่อว่าซัวมอเตียวอุ่นเป็นไส้ศึก จึงสั่งประหารแม่ทัพเรือทั้งสองทันที จิวยี่สามารถกำจัดแม่ทัพเรือผู้ชำนาญของโจโฉได้โดยไม่ต้องเปลืองแรงและรบเอง ทำให้กองทัพเรือของโจโฉไร้ความสามารถลงอย่างมากในศึกผาแดง